ใช่ใช่ไหม ต้องเป็นกูซะด้วย มันขึ้นมาหน้าขาแล้ว มาน่องแล้ว ต้นขาหนีบแล้ว จะเลี้ยวซ้ายนั่นไข่กูเฮ้ย เร็วเร็ว
เฮ้ย
อย่านิ่งเลยแล้วมันจะเลี้ยงไข่กูแล้ว
เอาไว้มึงหาอะไรมาตีงูช่วยพ่อมึงดิเออโอ้ยมึงจะลงโทษนักเรียนเหรอ
เร็วดิมันเลียไข่กูแล้ว
ไข่ใหญ่ๆเอาเฮ้ย เอารออะไรตีเนี่ย
ไอ้งูเหี้ย โดนมาหาที่ตายแท้ๆโอ้ยกูว่าจะละเว้นชีวิตมันอยู่แล้วเลยนะ รัวเป็นกองชุดเลย เข้าทุกดอก
ทำไงต่อ
สงสัยจะตายแล้วแหละดึงเอาไว้
เอาดิพี่ดึงเลยพี่ดึงดิทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
เอาเลย
แล้วเฮ้ย
พี่
ดึงเอาไว้ เอาโหสิกรรมให้กูด้วยนะ
นั่นเลือดอะไรอะลุง
อ๋อ เลือดงู
แล้วรอยอะไรแดงๆอะพ่อ
สงสัยสิวแตกมั้ง
หรือว่าพ่อถูกงูกัด
เดี๋ยวตบปากแตกเลยลูกเหี้ย งูจะจะกัดกูเข้ากูหนังเหนียว ไปเหตุการณ์ปกติแล้ว ไม่ต้องจับกู กูบอกให้ไม่ต้องจับกูกูไปได้
เฮ้ย เหงื่อแตก ปากซีด แย่แล้ว พ่อมึงเมาพิษงู
ไม่เป็นไรหรอกพี่ เมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วนะผมก็ว่ามันเฉาเฉามือ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกพี่ เออ แค่นี้นะ
พี่